ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมปั๊มซับเมอร์ต่อหนึ่งแผงใช้งานได้นะครับแรงดันของสองแผงพุ่งออกมาจากถังเลยนะครับสาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาทดสอบปั๊มซับเมอร์ของ เอ็ม เทค Energy นะครับตัวนี้เป็นโมเดล สาม เอส พี ดี เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ สอง สองเก้าทับหก นะครับ
เป็นปั๊มขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ระบบใบพัด หก ใบพัด สามารถสูบน้ำได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตร ปริมาณน้ำที่ได้ สอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ท่อส่งน้ำขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้ว
ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับก็คือเราจะ test หนึ่งแผงและสองแผงเนี่ยเปรียบเทียบการทำงานแล้วก็อัตราการสูบน้ำกันนะครับแล้วก็เราจะ test กับบ่อบาดาลจริงนะครับผมจะหย่อนประมาณสัก สิบหก เมตรนะครับเราจะมาดูว่าระยะ สิบหก เมตรนะครับกับหนึ่งแผงและสองแผงเนี่ยอัตราการสูบนะครับความแตกต่างจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาวัดไฟกันดูนะครับว่าไฟตอนนี้ออกกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ได้ไฟอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก นะครับผมก็ถือว่าไฟเต็มนะครับโวลต์ลอยของแผง ยี่สิบสี่ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับถือว่าแรงดันใช้ได้เลยครับครับผมอันดับแรกนะครับเราจะมา test กันที่ถังบนบกกันเลยนะครับมาดูกันว่าหนึ่งแผงและสองแผงเนี่ยแรงดันของน้ำจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือสายไฟ พี วี ที่มีหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับผมเชื่อมเข้ากับสายของปั๊มเรียบร้อยนะครับผม เราจะมาเริ่มทดสอบมาดูแรงดันกันหนึ่งแผงครับ มาแล้วครับ นี่คือแรงดันน้ำหนึ่งแผงนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมปั๊มซับเมอร์ต่อหนึ่งแผงใช้งานได้นะครับท่อขนาด หนึ่งจุดสองห้า นิ้ว ถือว่าแรงดันเนี่ย ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม โอเคต่อไปมา test สองแผงครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์เท่าเดิมแต่ว่ากำลังของแผงกำลังของไฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับมาเริ่ม test กันเลยนะครับผม นี่นะครับผม แรงดันของสองแผงพุ่งออกมาจากถังเลยนะครับ แรงกว่าหนึ่งแผงอย่างเห็นได้ชัดครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเปรียบเทียบครับผม โอเคครับผมเราก็ได้เห็นแล้วนะครับระหว่างหนึ่งแผงและสองแผงเนี่ยความแตกต่างกันก็เห็นได้ชัดเจนนะครับผมต่อไปนะครับเราจะเทสหนึ่งแผงและสองแผงโดยหย่อนลงบ่อบาดาลจริงนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ต่อเชือกแล้วก็สายไฟเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะหย่อนลงบ่อเลยนะครับโดยจะหย่อนความลึกอยู่ที่สิบหกเมตรนะครับ หย่อนประมาณสามเมตรถึงน้ำแล้วนะครับผมน้ำถือว่าอยู่ตื้นพอสมควรนะครับ โอเคครับตอนนี้เราหย่อนปั๊มลงบ่อผูกเชือกแล้วก็ต่อสาย เอ็ม ซี โฟร์ แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่งแผงแรงดันน้ำจะเป็นยังไงครับ น้ำมาแล้วครับผม อ่านี่คือหนึ่งแผงนะครับ น้ำถือว่าเต็มเลยนะครับเต็มท่อเลยนะครับผม อ่าแรงดันก็ โอ้นี่หนึ่งแผงถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยระยะนี้ อันนี้คือหนึ่งแผงจริงๆนะครับ เนี่ย นี่คือหนึ่งแผงนะครับ ต่อตรงจากแผง แบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาตวงแล้วก็มาวัดอัตราการสูบนะครับว่าหนึ่งแผงเนี่ยอัตราการสูบเป็นยังไงนะครับนี่ถังน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับผม หนึ่งแผงถังหนึ่งร้อยลิตรเริ่มครับ สามสิบวิผ่านไปนะครับน้ำก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมน้ำก็ประมาณครึ่งถัง สามนาทีนะครับน้ำก็ใกล้จะเต็มถังแล้ว โอเค สามนาทีสามสิบวินาทีนะครับสำหรับการสูบน้ำหนึ่งร้อยลิตรกับแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบวัตต์หนึ่งแผงครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเราจะ test ต่อกันที่สองแผงเลยนะครับมาดูกันว่าสองแผงจะเป็นยังไงครับต่อไปสองแผงนะครับ มาดูแรงดันน้ำกันครับ โห เห็นได้ชัดเลยครับผม แรงดันเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับประมาณ น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเดี๋ยวเรามา test อัตราการสูบกันเลยครับสาม สอง หนึ่ง เร็วกว่าหนึ่งแผงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ สองนาทีแล้วนะครับ น้ำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค สามนาทีพอดีเลยนะครับผมสำหรับสองแผงนะครับ ครับผมหลังจากที่เราทดสอบกันแล้วนะครับ ก็ได้เห็นถึงความแตกต่างของหนึ่งแผงและสองแผงนะครับผมนี่ก็คือการทดสอบให้เห็นการใช้งานโดยตรงจากแผงโซลาร์เซลล์กับปั๊มนะครับผมก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ